เอาวันนี้เปิดมาแบบบรรยากาศน่ารักน่ารักเนาะแบบว่าเป็นการละครอะทุกคนชอบไหม
ชอบ
เอาอีกไหม
เอาอีก
ไปเล่นเองค่ะ
อีก
ไปเล่นเองค่ะไปเล่นเองค่ะ
แกเปลี่ยนห้องแล้ว
อ๋อโอเค
มากอบกู้นะคะ ความสว่างสดใสให้กลับมาในดาวดิฉันได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะอย่าลืมนะคะ ช่วยเชียร์นะคะ ส่งกำลังใจนะคะ มาให้ภารกิจของพวกเรานะคะ ได้สำเร็จกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีนะคะผู้โชคดีค่ะ 10 ท่านนะคะ ที่จะได้ขึ้นมาช่วยกันทำภารกิจกับเราด้วยนะคะ
เย
สนุกแน่นอนทุกคนพร้อมไหมจ๊ะ
้
พร้อมค่ะ
เสียงตกอ่ะพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
เออ ไม่งั้นเดี๋ยวให้เอาแกงกลิกชงน้ำแล้วก็ดื่มนะคะ โอเค พร้อมนะคะทุกคนนะคะนะ
เวอร์
ต่อไปนี้เริ่มตลกแล้วนะ ไม่ได้จริงจังแล้วเข้าหมดจริงจัง
ตลกเวอร์
ไม่เชื่อหรอก
จบ จบนะคะล้อเล่นล้อเล่นนะคะอ่ะมาความสนุกสนานนะคะ
หล่อเล่น
มีแน่นอนนะคะ ภารกิจของเราก็มีแน่นอนมาเริ่มกับภารกิจที่หนึ่งกันเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยสิ
ไม่ให้พอไม่ให้พักเลยเหรอ
ไม่ต้องพักค่ะ เพราะว่าถ้าพักแล้วเดี๋ยว energy หมด
อันนี้
เหรอ
energy ค่ะ ภารกิจที่หนึ่งคุณฟังนะคะ ในฐานะ
นะ
นะโอเค ในฐานะที่คุณเป็นนักบินอวกาศนะคะ
แล้วเพิ่งบอกจะไม่ตลก
เออ
ฉันงงเลย
แกมันตีตาอยู่ที่หน้าเราอยู่แล้วโอเค
เอาว่า
เพราะว่าเราคือ GMMTV เนาะนะคะ ทุกคนค่ะตามเรามานะคะ เพราะว่าพวกเราหล่อนะคะ แต่ว่าเขาอยู่ต่อเพราะว่าพวกเราแปลกค่ะ
เออ
เชื่อ
โอเคนะคะ ภารกิจที่หนึ่งนะคะ ชื่อภารกิจว่า Brighter Energy ภารกิจที่หนึ่งค่ะขออนุญาตนะคะ เชิญผู้โชคดีนะคะ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้านะคะ ที่ได้จับสลักเป็นผู้โชคดีไว้แล้วนะคะ ขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ
อุ้ย
นะคะ เดี๋ยวทีมงานนะคะจะมีอุปกรณ์นะคะ
ไหนไหนไหน
แจกให้นะคะ เพื่อทำภารกิจของเราในวันนี้ให้สำเร็จนะคะ
อ๋อ ตรงนี้ไม่มีค่ะ ตรงนี้ไม่มี
ขออธิบายกติกาได้ไหม
กติกฎเหรอ
กติไก่
กติกา
กติกุย
กติกู
เอาสบู่มาถือมือ
เอาจะพูดมาถึง
อ่าไม่ได้
แก
แก
ไม่แกสองคนตลกจังวะ
แกอย่าพูดว่าฉันสองคนตลก แกกับคนเดียวก็ตลกสู้ฉันสองคนได้
ไม่ตลกเลยมั้ง
นี่วันนี้ไข่น่ารักมากเนาะ
โอ้ย
เววิชาการเนอะวันนี้คือแบบว่า คนอื่นเขาเดินยืนถือมือ <laughs> เดินยืนถือมืออย่างนั้น
อืม
ถ้าเป็นเราเราจะถืออย่างนี้
โอ้โห
เออ
อ่ะแล้วถือมือเขาถืออย่างไรลองถือสิเอามือให้เขาถือหน่อย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มือเขานี่นี่ถือมือยังไง เร็วเร็วๆโอ๊ยถือมือโอ๊ยถือหน่อยเร็ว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 แกอย่าขี้เขินนะเอ้
เอ้ ย เอ
ยตายแล้ว
้ย
เหมือนเวลาแมวขอมือเนาะแมวชอบไม่ให้มือมะ
เออ
ไม่รู้จะเลี้ยงหมา
โอเคจบ
โอเคมาอ่ะได้ผู้โชคดีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะมาทำภารกิจกันในวันนี้นะคะ ภารกิจในวันนี้นะคะ คือการส่งต่อ Energy Ball นะคะ ทุกคนหรือว่าลูกบอลสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเป็นตัวอย่างทางด้านนี้อ่ะสมมติว่านี่คือลูกบอลสีชมพูนะคะนั่นก็คือ Energy Ball ของเรานั่นเองนะคะ เป็นการส่งต่อข้ามหัวไปให้เพื่อนคนข้างหลังของเรานะคะ
ข้ามหัว
ข้ามหั หัวนะ
เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก
ทำไม
มันเป็นข้ามหัวกัน
เขาเป็นเด็กเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่ไม่น่ารักเพราะมันข้างของผู้ใหญ่
ไม่กดเลยอ่ะ
ฮะอ๋อ เธอต้องคอยเตือนฉันด้วย เพราะว่าดาวที่ฉันมานั้นน่ะ มันมืดมิด
มันมันเกรี้ยวกราดมากใช่ไหม
ดวงดาวของฉันมันมืดมิด
มันมืดมิด
ดวงอาทิตย์ของฉัน
เออ
อะไรอ่ะ
มัน
กี่เพลงแล้ววันนี้
เพลงอะไรวะโชคดีที่ร้องผิดมันไม่มีหรอกพี่เซานี่ทำดีน่ารักเลยคราวหน้าที่อยู่ต่อนะคะ
ร้องผิดร้องผิด
แต่ว่าคราวหน้าพี่อยู่ต่อไม่แน่ใจว่าหนูจะได้อยู่ต่อหรือเปล่าทำให้มันดีก่อนนะคะ
ไม่ให้เธอให้อยู่ไม่ให้อยู่
เออ
อ่ะ
ต่อ ฉันก็ไม่ให้อยู่ต่อ
โอเคงั้นพี่จะทำให้มันดีมากนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะต้องต่อแถวกันนะคะ แล้วส่งลูกบอลนะคะ ข้ามหัวตัวเองไปให้เพื่อนรับให้ได้นะคะ ให้มิกซ์นะคะอยู่หัวแถวนะคะ เป็นเริ่มส่งบอลคนแรกนะคะ แล้วก็ 5 คนลำเลียงลำเลียงบอลกันปลายแถวคือเอิร์ธนะคะ รอรับ
อ้าวไม่เห็นเหมือนที่ซ้อมกันเลย
ฮะ
เอา เอา
ทำไงดีเขาซ้อมเป็นแบบว่าพอเข้าใจแต่ว่าในสคริปต์นั้นน่ะแกต้องอยู่ห่างแถว
อ๋อ เออ
ได้ไหม
ทางแถวคือตรงไหนตรงนี้
เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีก็ได้นะคะพอเสร็จเล่นเสร็จนะคะ
เออ
ผู้โชคดีนะคะ คนที่ส่งบอลลงอ่าหลอดนะคะ ได้สำเร็จนะคะ จะต้องสลับไปวนไปให้ผู้โชคดีอีกคนหนึ่งนะคะ ส่งต่อบอลมาเรื่อยๆ เราจะจับเวลาทั้งหมด 2 นาทีนะคะ ทุกคนนะคะต้องพยายามส่งบอลไปให้ถึงปลายทางให้เยอะที่สุดให้ได้ ถ้าเกิดว่ายิ่งเยอะนะคะ ยิ่งสดใส
เฮ้ยอาชิบเจ้าอ่ะ
โหเสียงอ่ะ
อะไรอะ
ไม่ทันทำเลยพี่เขามาแล้วนะคะ โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมครับครับ